ซื้อกันอย่างครบถ้วนเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นของสด เนื้อ
เนี่ยไม่
ชีสแฮมผักผลไม้จากต่าง
นี่เนี่ยบอกคุณจะเข้ายังไงเนี่ย
<laughs> ขายาว
ประเทศของแห้งเครื่อง
นี่เนี่ยบอกว่า
นี่
ดื่มเครื่องปรุงขนมต่างๆ
นิวต้องเล่นวงใน
จากหลากหลายประเทศพร้อมทั้งมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเพื่อคุณลูกค้าโดยเฉพาะขอเชิญ
พ่อแต่กว่ามันจะเข้าไปมันก็เจอ ดูเลย บอกว่า
ขาไวมากเลย
ลูกค้ามาเลือกซื้อกันได้ในวันที่ 1 ธันวาคม
นี่นิวบอกก็อยากเข้าแหละ
2566 นี้ตั้งแต่เวลา 9โมงเช้าถึง
พี่ นี่นิวทนสองคนนี้ได้นะ
3 ทุ่มทุกวันที่วิลล่ามาร์เก็ตสาขาใหม่ลิตเติ้ลวอล์คกรุงเทพกรีฑา
แป๊บเดียวปีเดียวอะรู้เรื่อง <laughs> ปีเดียวเก่ง ทนสองคนนี้ได้นะ ขยับแล้วขยับ
ถุงมือไม่ใส่แล้วนะ
เจ็บกันมาเยอะ
เดี๋ยวขยับก็
ปั้น
เตะ
ตาเขียวก็ตาเขียวมาแล้วปากแตก
วิลล่ามาร์เก็ตสาขาใหม่ลิตเติ้ลวอล์คกรุงเทพ
แอลก็ปากแตกครับชิงแชมป์เนี่ย
ปากเย็บนะ
กรีฑาเตรียมเปิดให้บริการลูกค้าทุกท่านแล้วในวันที่ 1 ธันวาคม
ชิงแชมป์ปีแรกเนี่ยเลือดเต็มหน้าเลยแม่เขานึกว่าดั้งหักแล้วเลิกแล้วมึง ด่าผมใหญ่เลย
ปั้นปากเป็นรูเลยพ่อ
2566 นี้โดยมีสินค้ามากมายหลากหลายจากทั่วทุกมุมโลกที่คัดสรร
ดีมันดีไม่ได้เย็บไงดีแค่ปากอันนี้เฉย
เย็บสี่เข็มอ่ะ
คุณภาพดีมาให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อกันอย่างครบถ้วนเหมือนเดิม
แต่ยังดีนะมันเด็กมันหายไปอาทิตย์เดียวก็แห้งหมดเลยอ่ะเย็บแบบว่าแผลสนิท
ไม่ว่าจะเป็นของสด เนื้อ ชีสแฮมผักผลไม้จากต่างประเทศ
มันก็ดีมันไม่เข็ดไง
ของแห้ง เครื่องดื่มเครื่องปรุง
ดูแล้ว
ขนมต่างๆจากหลากหลายประเทศพร้อมทั้งมีโปรโมชั่นพิเศษมากมาย
ดูแล้วปั้น บ้าพลัง ใช่ไหม ใช่ไหมเพราะดูทรงแล้วดูแบบเขาแบบลุยๆอ่ะ
ไม่เคยอยู่เฉยเลย
เพื่อคุณลูกค้าโดยเฉพาะขอเชิญ
ลุยๆอ่ะบูบูอ่ะ
กลับมาจากโรงเรียนก่อนไปยิมก็
ลูกค้ามาเลือกซื้อกันได้ในวันที่ 1 ธันวาคม
หยิบแบตมานี่บังคับให้คนนู้นคนนี้เล่น
2566 นี้ตั้งแต่เวลา
ตอนปีหน้าเขาขึ้นเท่าไหร่ 11 12ใช่ไหม
9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มทุกวัน
ไม่ค่ะ 10 ขวบ
เราปีหน้าเตะรุ่น
ก็
ที่
10
ยัง9 10
วิลล่ามาร์เก็ตสาขา
อ๋อ
ปั้นเกิดกลางปีด้วยซ้ำ
ใหม่ลิตเติ้ลวอล์คกรุงเทพกรีฑา
ปีหน้า 10แล้วน้ำหนักตอนนี้เท่าไหร่
พฤษภา 39
น้ำหนักเยอะ เยอะเพราะว่าคือถ้าเขา10 ขวบเนี่ย10 ขวบถ้าน้ำหนักเขาน้อยๆนะเขาไปคัดได้เลย
วิลล่ามาร์เก็ตสาขาใหม่ลิตเติ้ลวอล์ค
33อ่ะ
หนักเยอะมัน
กรุงเทพกรีฑา
35 บางที
ลดไม่ได้